ข้าวซอยกอยใจ ร้านนี้ดังร้านนี้ดัง เอฟ ซี บอกว่าให้มากินร้านนี้ เอฟ ซี บอกให้มากินร้านนี้
ในตัว local people have vegetable have
นี่ข้าวซอย
นี่นะแผ่เมตตาก่อน สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหังปานันจะเชนะรักขังพันธุ ร้าน ข้าวซอยกอยใจ
แต่ชอบขนมจีนเนี่ยเส้นมันเล็กๆเลย
สุดยอด
ข้าวซอยไก่ อืม อร่อยมาก อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว ยอดเลยพี่ ใครมาต้อง มาทานให้ได้นะครับ
สุดยอด เราต้องปรุงอะไรไหม
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเนาะ
ลองชิมก่อนพอดีเป๊ะ
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาชิมข้าวซอย ที่แม่คำปองกัน
แล้วแต่ชอบผมได้เลยรสเนี้ย
อร่อยอร่อย
อร่อย ไม่ต้องปรุงเลย อย่างนี้ได้เลย
อืม
ไปที่มา
โอ้ไม่ต้องปรุงไม่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
สถานที่สวยอาหารอร่อย ปรุงไหม เดี๋ยวใส่พริกใส่อะไรเพิ่มได้เปรี้ยวเปรี้ยวเอาไหม
ไม่ต้องเลย ใช่ โอเค อร่อย
น้ำเปล่ามีเยอะแยะ ไม่ค่อยอยากซื้อน้ำเปล่ากินแล้วก็เสียเปรียบ
ขอใส่พริกหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าต้องการ เผ็ดๆหน่อยนึง
แต่เส้น original ข้าวซอยมันเป็นเส้นอย่างนี้แหละ
ปรุงปุ๊บก็เป็น
เราให้เอาไปเอาได้อีกที
ชัวร์แล้ว เอาไหม
แต่นี่มันจะงองอน
โอ้ใส่พริกมันจะหอม หอมพริกพริกไม่เผ็ดนะหอม
อ่าเป็นพริกหอมลอง
บ้านเราสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้ น้องนอนโซนบ้านมาทำก็เป็นอย่างนี้
Très joli ça.
งานบริษัท
Aujourd'hui, dans des comics cérémonie la grand-mère, non?
อืม yesterday แล้วมั้ง
Ah,
oui เออ oui oui
ouais, elle m'a dit, eh oui.
oui มาดี
อร่อยครับทุกคนครับ หอมกลิ่นกะทิ
อันนี้ก็อร่อยชิม กินชิมได้กินปนกันได้
อร่อยอยู่มันมันหอม
รสชาติคล้ายกัน
หอมเหมือนกะหรี่
อืม อันนี้ก็อร่อย ชิมได้เลย
C'est bon.
อืม บางที่น้ำมันจะขุ่นนัวจัง
J'adore le
อาหารเหนือต้อง กินอาหารเหนือ
Moi, ce qui est bien avec le pied, il y a le flavor lot. Ça, c'est mieux. Avec des nani, nani, nana, nana, rich flavor. Là, c'est un peu, un peu lion lion.
สบายสบายกินได้ไงเด็กก็กินได้ไม่เผ็ดมาก
Voilà.
แต่ไม่กินได้นะรสชาติกลางๆ
Voilà.
แม่กำปองเนาะ เห็นแล้วแบบ เขาเขาไม่ลำบากเลยเนาะ แจกของคนลำบากมาก็ไม่เคย คือถ้าเกิดผู้วงผู้ว่าหรือใครที่เขาเกี่ยวข้องเขา ทำหมู่บ้านตัวเองช้างดูกางเกงช้างมีกางเกงช้างครับ เอฟ ซี มีทุกที่ครับ นี่เสื้อช้างเลยตัวนี้สวย นี่เสื้อช้างเสื้อผ้าพาย เสื้อผ้าพาย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่แม่กำปองนะครับ กับน้องวุ้น
เชียงราย กำปองอยู่เชียงใหม่หรือเชียงราย เชียงใหม่เหรอ
รถมา
เชียงใหม่เนาะ แม่กำปองเชียงใหม่ค่ะ
ไปเราเดินลงไปหรือว่าเดินขึ้นไปดีฮะ เดินขึ้นไปเดินลงไป
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไม่คนหลังลงมาเยอะไง
ฮะ เรามาจากรีสอร์ทไม่มีแล้วไม่มีร้านแล้วร้านมีแค่ตรงนี้ลงลง
เอาไป
ใส่น้ำมีเสียงน้ำตลอดปีเนาะ
อืม
มันก็เพราะเพลิน เป็นเสียงน้ำตลอดปี แต่ก็แบ่งชั้นบนให้ ร้านขายชั้นล่างขายของ
อ๋อ
เล็กๆที่มาพักได้สองห้อง ก็ได้เงิน ขายของกาแฟ บาร์บาร์ อันนี้เป็นบาร์ บาร์ปิ้งย่าง ร้านข้าวซอยกลอยใจเราไปทานกันมาแล้ว
กินตอนมา พี่บีบอกให้ตามไป
เราจะไปลองข้างบนไหม อ่าตรงไหนอยู่ นี่ อ้าวยังไม่ได้เหรออาหาร เหรอ เยอะนะ
ไปไปป้าไปนั่งตักแล้วลูก
เขาเล่นยังไง
เดี๋ยวจะพาพี่
ชอบมากเลยนี่น้ำตกไหม
เออน้ำตกจริงๆด้วย
เสียงดีน้ำตกน้ำตก น้ำตกน้ำไหลขึ้นบนไม่ได้
ไปนั่งเลยนั่งไปนั่ง
มาลูก
จ้าเอ๋
ลื่นนะลูกลื่นแม่ขอจับได้ไหมเดี๋ยวหนูไม่เหนียว
ร้านนี้ได้บรรยากาศร้านที่เรากินเมื่อกี้ไม่ได้บรรยากาศเท่าไหร่
เออ
ร้านนี้ได้บรรยากาศ อาหารก็น่าจะอร่อยกว่าเมื่อกี้
อันนี้พริกพริกอะไร
ฮะ
พริกของจริงห้ามเด็ดอ๋อ
อันนี้พริกพริก พริกมะเขือเทศ พริกมะเขือเทศ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อืมเขาเรียกพริกมะเขือเทศ
อืม
พริกมะเขือเทศซูมเลย ลูกมันเหมือนมะเขือเทศเห็นไหม พริกมะเขือเทศ ไม่ใช่นะอันนี้อันนี้แซวเล่น เฮ้ยตรงนี้ดี อ่ะพี่ถ่ายไปเลย ผมจะขึ้นไปดูดยาเส้นคนนี้
โอเค เออได้บรรยากาศจริงๆ อากาศดีครับทุกคนครับ
ได้วางโทรศัพท์ก่อน มันไม่ค่อยมีสัญญาณ ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย สัญญาณมันไม่ค่อยมีมันเลยเติมไม่ได้
อ่ะครับทุกคนหลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาเดินย่อย
เราก็ต้อง ลาแม่กำปองแล้วนะฮะ โอ้มันนี้คนเยอะเพราะว่าเป็นวันครูใช่ไหมมันหยุด
ใช่ เป็นวันเมีย
คนเลยมาเที่ยวเยอะ
เป็นวันเมีย
อ๋อวันเมียเฮียเดย์
ใช่วันเมียเฮเด
เฮียเดย์เมียเฮียเดย์เป็นครู
ใช่
พบรักครั้งแรกเจอกันที่ไหนเฮียเดย์กับครูเอ่อกับ
ฮะ เจอกันทางออนไลน์ครับโซเชียล
อ๋อจีบทางโซเชียล
เป็นรักออนไลน์ครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วไปปิ๊งยังไงครับ
ก้นเขาสวย
อ๋อ
เข้าไปดูโปรไฟล์เขา ก้นสวยมันผมแพ้ก้นผู้หญิง
อ๋อเลยจีบเลย
ใช่
ใครทัก
ก้นสวยหุ่นดี
เราเลยทักไปหาเขาเลยใช่ไหม
ทักไปไกลนี่ก่อนแล้วมีเทคนิคเราก็ไปกดไลค์รัวไลค์อะนึกออกไหม
อ๋อ อ๋อไปกดไลค์เขาเรื่อย
กดไลค์ทุกภาพเลยเลื่อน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 ไปประมาณเดือนนึงอะ
ๆเหรอ
จากที่เขาโพสต์เราก็เลื่อนเลื่อนกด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 มันจะไปเด้ง คราวนี้เขาก็จะตามมาดูเรา
อ๋อ อ๋อนี่คือ
คราวนี้เราก็ต้องโพสต์ใช่เราก็ต้องโพสต์หน้าเฟซเราอะ
ฮะ
ว่าเราอะโสด
โอ
ว่าเราชอบ้ผู้หญิงนิสัยแบบนี้หน้าตาแบบนี้แต่เราไปดูโปรไฟล์เข้ามาแล้ว
อ๋อ
แล้วบอกชอบผู้หญิงที่เราทำอาชีพครูนะสอนเด็กนะ
เออ
เออชอบผู้หญิงหุ่นดีนะชอบผู้หญิงรักครอบครัวนะชอบผู้หญิงขยันทำงานนะ
อืม
อะไรประมาณนี้ เออแล้วเราก็ดูว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบอกนี่ผมเราชอบไปเที่ยวตรงนี้นะ เออสมมติแม่กำปองสมมติเขาเคยมาแม่กำปองใช่ไหม
เออ เออ
เขาก็จะโพสต์แม่มาแม่กำปองบอกโอ้ยเนี่ยอยากไปมากเลยแม่กำปอง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยอยากมีคนพาไปแม่กำปองจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อนี่คือสูตรเลย
เออให้มันเขาเรียกแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เขาก็จะ
ไป
first impression เรา
โอ้
ผู้ชายคนนี้ทำไมตรงใจกับฉันเหลือเกิน
ครับ
เหมือนว่าเกิดมาคู่กัน
โอ
เออทำไม้ทำไมผู้ชายคนนี้นิสัยเหมือนฉันเลยชอบเที่ยวทะเลเหมือนฉันชอบเที่ยวเขาเหมือนฉันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนัดเจอกันครั้งแรกที่ไหนฮะ
ฮะ
นัดเจอกันเจอเจอตัวกัน
เอ่อที่อาคารเรียนฮวงจุ้ย <laughs> ฉีกแนวเลยนัดกันที่อาคารฮวงจุ้ยเลย
อ๋อ
เออ แล้วก็ดูดวงให้เขาเลยพอดูดวงปุ๊บโอ้โหค่อยพลาดนะ
เออ
ดูดวงให้เลยแม่นเนี่ยทักแม่นเนี่ย
ทักแม่นเลยใช่ไหม
ได้
เออ นี่คือความลับของเฮียเดย์ฮะโอ้เจอกันทางออนไลน์นี่เอง ถือว่าเป็นรักออนไลน์ก็ว่าได้
ใช่เป็นรักออนไลน์พอเจอตัวได้วันแรกวันแรกก็พาไปกินข้าว ก็มอมเบียร์เลยเขาก็ไม่กินแล้วก็คะยั้นคะยอเขากิน เขาก็กินไปห้าขวดไม่เมา
อืม
กินลีโอ
อ๋อ
อืมแล้วเขาก็สอนดูว่าเบียร์ลีโอเนี่ยมันจะมีเลขท้าย ถ้าเลขท้าย เลขสามเลขหกอะไรแบบนี้แหละมันจะอร่อยไม่เหมือนกันเหมือนมันจะเป็นล็อตๆอ่ะเขารู้ขนาดนั้นเลย
อ๋อ ครับ
ก็ไม่เมาอ่ะมอมเหล้าก็ก็ยังไม่ร่วง
อืม
ใช้คาถาเสก
อืม
เป่าคาถาใช้สีผึ้งใช้ของขลังใช้วัตถุมงคล ก็ยังไม่รักรับรักเราครั้งที่สอง เอาไม่อยู่
อืม ครับผม
ครั้งที่สาม
ฮะ
ครั้งที่สามก็ นัดกลางคืนตอนนี้
อืม
นะน่าจะเป็นลอยกระทงมืดๆครับแล้วก็
อ๋อวันลอยกระทง
ปั้มเลย
ปั้มเลย
แกล้งป่วย เขาก็มาดูแลเช็ดตัวให้เรา พอเช็ดตัวปุ๊บเราก็ปั้มเลยมันดับมันดับ
โอ้เฮียเด เฮียเดไม่เซ็นเซอร์
ไม่เรนเดอร์ครับปั้มเลย ตรงๆคนตรงๆไม่มันหน้าจอมันดับล่ะ
อ๋อ ฮะ
หน้าจอมันดับอ่ะ มันสลับไปฝั่งพี่เหรอ อ๋อสลับได้ด้วย ไม่รู้
นี่คือความลับของเฮีย
ถ้าเราจะเอาอ่ะไม่ได้ไม่ได้ด้วยเลขต้องเอาด้วยคนไม่ได้ด้วยบนเอาด้วยคาถาไม่ได้ด้วยคาถาปั้มเลย
ก็อยู่ด้วยกันมาจนทุกวันนี้
จบ ใช่ใจใฝ่อะไรจะได้อย่างนั้น แต่เขารักเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วแม้เขาก็ไม่ปั้มไม่ได้ดอกเพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าเรา
อืม โอ้
เขาถีบทีเดียวเราก็กระเด็นแล้ว เขาก็มีใจเล็กๆกันแหละ อืม จบก็มีลูกเลยได้มีลูก
โอ้พอพอสายๆคนเยอะนะ
อืม เยอะ
เยอะเลยอะเต็มเลยเมื่อเช้าอารมณ์เป็นอารมณ์หนึ่ง
เมื่อเช้ามีแต่พวกเรา
ไป